สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 13 นะครับเมษายน 2567 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 12 นะครับเมษายน 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ 5 วิ่ง 5 รูด 5 นะครับแล้วก็มาอยู่ที่ตัวรองวิ่ง 9 รูด 9 นะครับแล้วก็เจาะ อยู่ที่ 5445 แล้วก็ 94 ตรงๆนะครับผลก็คือ 845 กับ 94 นะครับถ้าท่านผู้ชมจับเลข ในตารางนะครับก็ 3 ตัวแตกนะครับ 845 นะครับแอดจับให้ไม่หมดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ตัวรองนะครับ วิ่ง 3 รูด 3 นะครับวันนี้ ก็มาเข้าอยู่ที่ 3773 นะครับวันนี้มาแบบเด้งๆนะครับท่านผู้ชมปังๆนะครับ ผลก็คือ 073 กับ 37 นะครับแล้วก็มาแตกอยู่ที่ 3 ตัวแตกนะครับแอดให้ 703 นะครับผลก็คือ 073 นะครับ ก็มาเข้าแตก 3 ตัวนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ 1 นะครับวิ่ง 1 รูด 1 นะครับ ก็มาเข้าจอดอยู่ที่ 1551 นะครับผลก็คือ 551 กับ 39 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของเราพัฒนานะครับวันนี้นะครับ ของวันที่ 12 นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 นะครับ ก็มาเข้าเจาะอยู่ที่ตัวกันนะครับ 2332 นะครับผลก็คือ 432 กับ 94 นะครับ ก็แนวทางลาวพัฒนานะครับก็เจอกันอีก งวดประจำวันที่ 19 นะครับเมษายน 2567 นะครับ สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของ ฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ 2 8 7 4 1 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่2รอง8นะครับ จับคู่นะครับ 2 1 2 4 2 7 2 8 8 1 84 87 71 74 ก็41นะครับ อาจจะเบิ้ลนะครับท่านผู้ชมกันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ22 กับ 77 นะครับ เลข3ตัวนะครับ 7 2 8 7 8 1 7 4 1 4 8 1 ก็182นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 4 3 2 7 0 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่4รอง3นะครับ จับคู่นะครับ 40 42 43 47 30 32 37 20 27ก็70นะครับ กันเบิ้ลไว้ที่44นะครับกับ33นะครับ เลข3ตัวนะครับ 2 4 3 2 3 0 0 4 3 7 0 3 7 0 4ก็743นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ แนวทางฮานอย VIP นะครับเลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่ 8 กับ 5 นะครับ เด่น 8 รอง 5 จับคู่นะครับ 80 82 83 84 85 50 52 53 54 57 นะครับ จะมีตัวกันนะครับ ตัวกันอยู่ที่ 23 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 285 3 8 5 4 8 5 5 8 5 6 8 5 ก็7 8 5 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแม่ก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP ประจำวันที่ 13 เมษายน 2567 นะครับแม่ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ